สวัสดีครับทุกคนหลังเกมนะครับคู่ระหว่าง BG ปทุมที่บุกไปเอาชนะฉานยูไนเต็ดจากเมียนมาถึงถิ่นนะครับ 4-1 สำหรับศึก ShopeeCup หรือว่าสโมสรชิงแชมป์อาเซียนก็เป็นเกมนัดรองสุดท้ายนะครับของรอบแบ่งกลุ่มในสาย A ผมสรุปนะครับ เรื่องของฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมโอเคแน่นอนครับการกลับมาชนะก็เป็นบรรยากาศทีมที่ดีของ BG ปทุมแต่ว่าการยิงได้ขาดลอยถึง 4-1 เนี่ยก็น่าทำให้ความมั่นใจของผู้เล่นกลับมาแล้วก็บรรยากาศภายในทีมที่จะต้องไปปรับกันใหม่เนี่ยนะครับเห็นชัดเจนเลยก็คือในช่วงท้ายๆเนี่ยคือผู้เล่นความฟิตนะครับมีผลนะครับทางฝั่งของฉานเองเนี่ยก็อาจจะยุบไปด้วยทำให้ BG เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ง่ายกว่าเสียตัวแรกของฉานที่มีการปรับผู้เล่นแล้วแต่ก็ไม่สามารถจะยกระดับเกมได้อีกหนึ่งจุดที่ต้องขอชื่นชมก็น่าจะเป็นตอนมีชนาธิปสงกระสินนะครับที่พยายามจะเข้าถึงบอลทุกจังหวะแล้วก็วันนี้เนี่ยเหมือนกับเพื่อนๆนะครับเห็นแล้วว่าชนาธิปทำงานหนักมาในหลายๆนัดที่ผ่านมาแล้วผลงานเนี่ยก็ไม่ได้นะครับฉะนั้นต้องเปลี่ยนวิธีการบ้างไม่ใช่ฝากบอลไปที่ชนาธิปคนเดียวเท่านั้นหรือว่ารอจังหวะให้ชนาธิปสร้างสรรค์เกมเพราะว่าความอันตรายเนี่ยคู่ต่อสู้เริ่มจะจับได้อยู่แล้วนะครับว่าต้องทำยังไงกับชนาธิปเวลามีบอลหรือไม่มีบอลซึ่งสำคัญในเกมนี้นั่นคือสิ่งที่มีการปรับแก้ของทางโค้ชบอยด้วยซึ่งอาจจะไม่ได้แก้อะไรมากมายนะครับนอกจากการพูดคุยกันมากกว่าเพราะการซ้อมมันก็ไม่ทันอยู่แล้วโปรแกรมก็เตะทั้งกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์ต่อเนื่องแต่สิ่งที่เห็นจากตัวของชนาธิปเลยคือชนาธิปไม่ต้องพยายามมากขึ้นเหมือนหลายเกมที่ผ่านมาคือมีคนพร้อมจะเข้าไปเล่นใกล้ๆกับชนาธิปนะครับให้ได้ต่อบอล สร้างจังหวะกันบ้างแล้วก็เมื่อคู่ต่อสู้เผลอเนี่ยชนาธิปสามารถทำ killer pass ได้อยู่แล้วอย่างจังหวะแรกที่เป็นประตู ตีเสมอเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าลูกจ่ายของชนาธิปยังคงคมเหมือนเดิมอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเขามีโอกาสที่จะฉีกตัวเองมาอยู่ในพื้นที่ที่ได้เปรียบหรือเปล่านั่นคือตอนชนาธิปอยู่ส่วนตอนชนาธิปถูกเปลี่ยนตัวออกเป็นการ rotation นะครับก็เก็บความสดของผู้เล่นไว้เพื่อรอเจอขอนแก่นในเกมไทยลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับก็มีโนซึดะที่ก้าวขึ้นมาซึ่งโนซึดะเนี่ยคือตัวอย่างของผู้เล่นญี่ปุ่นจริงๆที่ผู้เล่นไทยไม่มีนะครับอันนี้ขอชื่นชมก็คือเวลาที่ไม่มีฟุตบอลอยู่กับตัวเนี่ยโนซึดะพยายามวิ่ง เพื่อสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองได้เปรียบและเพื่อให้เพื่อนเนี่ยมีตัวเลือกในการจ่ายฟุตบอลและเป็นที่มาของการได้2แอสซิสต์ซึ่งตรงนี้ครับต้องชมโนซึดะล้วนๆเลยนะครับคือคนจ่ายบอลเนี่ยจ่ายตามจังหวะเพราะพื้นที่มันเปิดแต่ถ้าเกิดโนซึดะไม่วิ่งไม่ทำทางไม่มีโอกาสนะครับที่จะสร้าง2ประตูหลังนะครับที่ก็เป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับ BG นะผมว่าเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือทีมมันแบบเละตุ้มเป๊ะมาตลอดเลยการชนะ 4-1 นอกเหนือจากการเก็บ3แต้มแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะลุ้นเข้ารอบโดยที่สถานการณ์อยู่ในมือของตัวเองก็ยังเป็นเรื่องของการเพิ่มประตูได้เสียด้วยซึ่งมันก็ทำให้การลุ้นเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มมันก็น่าจะเปิดกว้างมากขึ้นนะครับในกรณีที่ผลการแข่งขันเนี่ยกับทีมที่มีโอกาสจะมีแต้มเท่ากันนะครับอย่างทางมากาซ่า ซึ่งตรงนี้ต้องวัดลูกได้เสียอยู่แล้วเพราะว่าเกมแรกที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทาง BG ที่บุกไปเสมอมากาซ่ามานะครับนี่คือสถานการณ์ของคู่นี้ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามาตรฐานเมื่อสามารถดึงตัวเองกลับมาได้แล้วเนี่ยก็ต้องพยายามยกระดับฟอร์มการเล่นนะครับทั้งเกมรุกและก็เกมรับซึ่งสิ่งที่ BG ยอมปรับแล้วสักทีหนึ่งก็คือรู้อยู่แล้วว่าคุณภาพผู้เล่นระบบหลัง3มันไม่ได้นะครับก็ใช้เป็นหลัง4แต่ส่วนหนึ่งก็คือลงทะเบียนผู้เล่นตัวใหม่ไม่ทันด้วยแล้วก็เสียตัวเก่าไปจากเลขแรกที่มีการผ่องถ่ายให้ทีมอื่นยืมตัวไป เลยเป็นที่มาของการใช้หลัง4นะครับที่ถูกจังหวะพอดีในเกมแมตช์นี้ถึงแม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างก็ตามแต่ก็สามารถเอาตัวรอดได้ครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ